สะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อย
ค่ะ
ห้ามไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปภายในหมู่บ้านภายหลังเกิดเหตุระเบิดที่ตำรวจ
เมื่อกี้พี่ไปกดผิดก็คือเดี๋ยวจะมาสอนแต่งหน้านะคะ ก็ตอนแรกพี่รองพื้นกับ Estée Lauder ไปแล้วนะคะ
ทางในชายแดนภาคใต้ปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าว
แล้วก็ ใช้ ก็คือทาครีมรองพื้นให้ทั่ว แล้วก็ปะแป้งด้วย
ผ่านมา ภายหลังเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นเจ้าหน้าที่ช่วยขยายผลคดีสำคัญใน 3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าตรวจค้นกลับถูกฝ่ายตรงข้ามกราดยิงเข้าใส่ทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นโดยกลุ่มคนร้ายได้ล่าถอยไป
Laura Mercier นะคะแล้วก็เดี๋ยวเขียนคิ้ว ของ Mistine อันเนี้ยต้องขอบคุณพี่ปูส่งมาให้นะคะ ดีจริงๆอันเนี้ย เราก็เริ่มจากหางคิ้ว
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีตำรวจบาดเจ็บ 2นายคือสิบตำรวจเอกอานัทสุจันทร์และดาบตำรวจราเมศล้อมทอง
ก็วาดตามโครงคิ้วตัวเองนะคะ เวลาวาดอย่าให้หางคิ้วต่ำกว่าหัวคิ้วนะ
ส่งโรงพยาบาลสะบ้าย้อยล่าสุดแม้จะผ่านพ้นไปแล้วเกือบ 3 ชั่วโมง
เพราะว่าถ้าสมมุติหางต่ำกว่าหัวมันก็จะดูเป็นคิ้วตก
แต่ขณะนี้ทหารหน่วยเฉพาะกิจสงขลาร่วมกับตชด 43 ตำรวจภูธรสะบ้าย้อย
พอคิ้วตกมันจะดูไม่สวย มันจะดูแบบเป็นคนที่เศร้าตลอดเวลานะคะ
ทหารพรานรวมถึงหน่วยกำลังที่เกี่ยวข้องยังอยู่ระหว่างการเข้าเคลียร์พื้นที่พร้อมปิดล้อมตรวจค้นภาย
เขียนสองคิ้วมันเท่ากันนะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็พี่ถ้าลืมบอกว่าถ้าสมมติน้องคนไหนที่เขียนคิ้วไม่ชำนาญอ่ะ เดี๋ยวนี้มันจะมีบล็อกเป็นบล็อกคิ้วแล้วนะคะนี่ ก็คือมีให้เลือก3สไตล์ จริงๆเคยบอกไปแล้วแหละ แต่แบบมีน้องๆถามมาไงคะอีกที พี่ก็เลยมาบอกอีกทีนึงนะคะ มีทั้งหมด3แบบนะ อันนี้ก็แบบแนวแบบเกาหลีคิ้วตรงๆ อันนี้ก็คือแนว เปรี้ยวๆหน่อยก็คือเป็นปีกนก ส่วนอันนี้ก็คือคิ้วหวานๆนะคะ ก็ง่ายมากเนาะเอามาทาบอย่างเงี้ย ทาบปุ๊บแล้วก็เอา จุ่มอายแชโดว์จุ่มไปที่เขียนคิ้วแล้วก็มาระบายตามนี้เลยนะคะ โอเค พี่จ้าบอกแล้วนะ วันนี้สำหรับคนที่เขียนคิ้วไม่ชำนาญก็สามารถซื้อบล็อกคิ้วเนี่ยไปทาบได้เลย แล้วทีนี้เสร็จแล้วพี่ก็จะเขียนคิ้วเสร็จแล้วใช่ไหม พี่ก็ shading กับ Sleek อันนี้นะคะทำจมูกให้เป็นสัน ก็เอาเอาพู่กันนะคะ จุ่มแล้วก็ระบายตั้งแต่หัว แล้วก็ให้ตรงลงมาเลยจนถึงปลาย ทั้งสองข้างนะคะ โอเค นะคะ shading เสร็จพี่ก็จะเอาสีขาวตรงเนี้ย ก็มาเน้นที่สันอีกทีนึงเพื่อให้ดูแบบจมูกเป็นดั้งโด่งขึ้นชัดๆนะคะ โอเค แล้วพี่ก็จะใช้ย้อมคิ้วด้วย มาสคาร่าของเคสนะคะ ปัดสวนคิ้วมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็ปัดเรียงให้เส้นเรียงตัวสวยนะคะ ย้อมคิ้วทำไม ก็ย้อมคิ้วเพื่อให้หน้าเราดูหวานขึ้น ดูเด็กขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะสำหรับ โดยเฉพาะคนที่คิ้วหนาหรือว่าเส้นคิ้วดำมาก ย้อมมันจะดูหน้าเราหวานขึ้นนะคะ ทีนี้ปัดแก้ม เดี๋ยว พี่ท่าลืมเอามา จริงๆพี่ก็ชอบปัดของโกเบเล่นะคะ สี สีชมพูอะค่ะ Pink Sherbet อุ้ยแต่ทีนี้อยู่ข้างล่างลืมเอามานะคะ ก็ก่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่จะบอกนิดนึง ก่อนปัดแก้มพี่ลืม พี่จะทาแป้งเค้กแป้งพับนะคะของโกเบเล่พี่ใช้อยู่เบอร์2คือพี่จะทาก่อน ให้พอทาแล้วแบบคือแป้งเขาอะมีอนูที่ละเอียดแล้วก็ทำตกกระทบกับแสงแล้วทำให้หน้าดูไบรท์ขึ้นเห็นปะ พี่ก็จะทาอย่างเงี้ยทุกวันเลย ติดแล้วเพราะว่าชอบ แล้วเนื้อแป้งเขาบางเบามากมันไม่หนักหน้าเลย นะคะ แล้วก็คุมมันได้เลิศมากคือแต่ที่ชอบมาก คือมันทานแล้วดูหน้าผ่องเห็นปะ ก็ชอบมากก็ ปลื้ม โกเบเล่เบอร์2แล้วก็โกเบเล่อีก โกเบเล่นะคะนี่สีชมพูเชอร์เบต pink sherbet พี่ก็ใช้ตลอด อย่าลืมยิ้มนะคะ พี่จะปัดเน้นตรงนี้หน้าแก้มเพราะอะไรเพราะเราคลุมผ้าไง จะไปเน้นตรงนี้มากเราก็ ผ้าคลุมมันปิดหมดไง เลย เน้นหน้าแก้มอีกอย่างหนึ่งการเน้นหน้าแก้มอ่ะมันจะทำให้เราดูหน้าเด็กด้วย ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่แบบ เอ๊ะพี่ซาทำไมหน้าเด็กอะไรอย่างงี้จริงไหมพี่ก็แก่แหละแต่ว่าอาศัยเทคนิคการแต่งหน้าแล้วทำให้มันรู้สึกว่าดูเด็กอะไรเงี้ย แต่งหน้ามันสามารถทำให้คุณดูเป็นเด็กได้ดูมีอายุได้นะคะ ถ้าใครอยากหน้าเด็กก็ แบบนี้นะ เอาล่ะมาแต่งตากันนะคะอันดับแรกพี่ใช้ primer ทาตาก่อนเพื่อที่ให้อายแชโดว์เนี่ยสีแจ่มขึ้นแล้วก็ติดทนนานนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทาก่อนเนี่ย บางทีอายแชโดว์สีมันไม่แจ่มเท่าไหร่แล้วบางคนยิ่งเปลือกตามันเนี่ยก็จะทำให้สีมันหลุดเร็วอันนี้พี่ใช้ palette Sleek ที่บอกว่าจะแจกน้องๆที่ได้รางวัลนะคะ ก็จะเอาสีนี้ ทา ให้ทั่วเลย นะคะ ทาแบบไม่ต้องคิดมาก แค่ทาให้ทั่วตา เลยกึ่งกลางตามาหน่อยนึงเห็นปะ ทีนี้การที่จะแต่งตาให้สวยอ่ะ การมีตาสองชั้นมันจะแต่งง่ายปะพอเปิดมามันจะเห็นเป็นชั้นอย่างเงี้ย ทีนี้น้องคนไหนยังไม่มีตาสองชั้นหรือว่ามีแล้วเห็นไม่ชัด ก็เอาเทปตาติดซะก่อนนะคะเหมือนพี่เนี่ย แล้วใช่ปะทีนี้พี่ก็จะเอา สีวันนี้พี่ใส่ผ้าหัวสีม่วงก็จะทาสีม่วงหน่อยนึง ที่หาง เพื่อให้มันดูแบบ ย้ำ นี่สีม่วงนะคะย้ำให้หวานขึ้นหน่อย แค่นั้นเองแล้ว พี่จะเอาสี เนี้ยสว่างสว่างเนี่ยทาใต้นี่หน่อยนึง แค่นั้นนะคะแล้วก็กรีด อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็ได้ กรีดอายไลเนอร์นะคะ เวลากรีดสมมุติวันไหนเราแบบอยากเด็กแบ๊วอ่ะเรากรีดให้ชิด เส้นบาง คือไม่หนาเกินใช่ปะแล้วก็หางเนี่ยตวัดออกมาหน่อยนึง เห็นไหมคะมันดูแบบอ่อนหวานอะ แล้วก็ระบายจนถึงหัวตาเลยแต่ว่าแบบ ระบายแบบชิดขอบตามากที่สุด นะคะ จากนั้นเดี๋ยวดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ เอาละค่ะก็ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วนะคะทีนี้พี่ซาติดขนตาปลอมนะคะวันนี้พี่ซาจะใช้ S9 นะคะ แล้วก็แน่นอนต้องคู่กับกาวอันนี้นะกาวปึกกาวเทพนะคะ ก็ พี่ซา ไอ้นี่แล้วตัดเอามาแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายวัดกับตาตัวเองแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ติดกาวแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15 วิแล้วนะคะเพื่อให้กาวเขาเซ็ตตัวนะคะถ้ามุดใครทาปุ๊บแล้วก็มาติดเลยเนี่ยมันจะไม่ทนเพราะกาวมันยังไม่ได้เซ็ตตัวเท่าไหร่แต่ถ้าเราทาทิ้งไว้ประมาณ 15-20 วิอะไรเงี้ยแล้วเรามาติดมันจะแน่นปึ๊กเลยนะคะ ก็นี่ เอามาตั้งให้กับติดกับ ขอบขนตาจริงมากที่สุดนะคะ แล้วก็เราเอาเน็ตช่วยเพราะว่า นี่เห็นไหมคะ คือแบบบางคนแบบว่ายังไม่ใช่มือโปรอ่ะพี่แนะนำให้ใช้แหนบนะคะเพราะว่ามันจะง่ายเห็นไหมคะเสร็จแล้วเอานิ้วกดเอ้ยเอาแหนบกดกด กดนะคะ นี่เสร็จแล้วก็บางคนบอกพี่ซาทำไมหนูติดแล้วมันไม่งอนขึ้นมันทิ่มลงเวลาติดน่ะแล้วก็ติดแล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็ดันขึ้นอย่างเงี้ย คือเราจัดเอาเน็ตจัดรูปทรงนะคะเพื่อให้เขา เป็นทรงสวย โอเคเดี๋ยวพี่ติดอีกทำอีกข้างให้เสร็จนะ